นะเอาจนถึงปัจจุบันนี้คิดว่าเป็นช่วงที่หนักที่สุดใช่เพราะมันทำหลายอย่างพร้อมกันอะไรมันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะเวลาเดินทางคือเราเหมือนแบบไปถึงปุ๊บก็3 วันกลับมาก็อีก3 วันกว่าจะฟื้นเป็นปกติอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเหนื่อย
อะฮะ ขออนุญาตแสดงความยินดีกับพี่พีด้วยเหมือนกันค่ะกับปริญญาโท
ครับ จริงๆยังเหลือวิจัยจบอยู่อีกครับยัง
เหลืออีกยังอ๋อยังเหลือจบอยู่อีกอันหนึ่ง
มันถือว่าเรียบร้อยในฐานะโรงเรียนครับแต่ว่าในฐานะมหาลัยผมยังทำวิจัยใหญ่อยู่ยังอยู่ระหว่างการ
อะฮะ อะฮะ
research วิจัยอยู่
ภาพรวมมันคือ3ปีใช่ไหมคะ
ภาพรวมจริงๆคือ2 ปีครับใช่ครับนี่ประมาณเกือบ2แล้วครับตอนนี้เหลือทำวิจัยอีกแค่ครึ่งปี
อ๋อ2 ปี อะฮะ อะฮะ เป็นยังไงบ้างคะกับจาก2ปีที่ผ่านมา
เหนื่อยฮะแต่ว่าดีก็เป็นประสบการณ์ใหม่เราได้เจอคนที่เขาหลากหลายเหมือนกัน
อะฮะ
background บางคนเราอาจจะไม่ได้เจอในประเทศเราหรือบางคนเขาได้ทำงานในอาชีพสาขาอื่นที่มันน่าสนใจเราก็ได้เรียนรู้จากเขาแล้วก็
อะฮะ
เราคิดว่าหวังว่าจะเอาความรู้กลับมาใช้ประโยชน์แหละครับ
การคุยกันน่าจะเป็นแบบว่าคนที่เป็นนักธุรกิจด้วยกันมาคุยกันอะไรแบบนี้ไหมพี่พีชแบบ
ไม่ได้ถึงขนาดเชิงว่าเป็นนักธุรกิจเพราะผมศึกษาด้านที่เป็นการจัดการแล้วมันก็จะมีคนที่เขาจัดการในเรื่องอื่นอย่างเช่นคนที่ทำเรื่องของการ manage รถไฟอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เราก็ได้พอเข้าใจว่าโอ้เวลาก่อสร้างเป็นยังไงขั้นตอนต่างๆมันยุ่งยากแค่ไหนคือมันก็ดีสำหรับเราเราได้เรียนรู้จากมุมมองที่มันหลากหลายฮะมันก็มีประโยชน์
เออความรู้ใหม่ เออๆๆหลังจากนี้เองต้องไปรับปริญญาใช่ไหมคะ
ก็ปีหน้าครับ
ปีหน้า
ใช่ตามขั้นตอน
อาจริงๆการตั้งใจที่จะเรียนด้านนี้เองอยากจะมาเสริมในด้านใดของพี่พีทบ้างอะครับ
จริงๆเราก็อยากหาความรู้ด้วยแหละครับคือสาขาที่เรียนมันก็ค่อนข้างเฉพาะทางเหมือนกันคือมันเป็นการจัดการอะไรที่เป็นสเกลขนาดใหญ่มันก็ยังไม่ได้มีความรู้นี้มากในประเทศเราก็เลยโอเคอยากจะไปเรียน รู้เพิ่มเติมแล้วก็หวังว่าจะได้เอากลับมาใช้กับหนึ่งเอามาใช้กับองค์กรตัวเองสองคืออาจจะได้เอามาใช้ทำอะไรในอนาคตซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจำเป็น
อืม
ครับ
จบด้านนี้ต่อแล้วตั้งใจอยากต่อเลยไหมคะ
ตอนนี้ยังฮะขอให้มัน
<laughs>
เรียบร้อยไปทีละอย่างก่อน ครับ
เพราะหลายคนแบบสงสัยเหมือนกันว่าพี่พีทเอาเวลาไหนไปเรียนน่ะเพราะว่าเห็นทำงานมีทั้งแบบการงานแสดงก็เยอะงานธุรกิจก็เยอะเหมือนกัน
ก็ยังโชคดีที่ผมได้สาขาที่มันไม่ได้ต้องเอาตัวไปอยู่ 100% ขนาดนั้นคือผมก็ไปทุกๆ3 เดือนก็จะไปทีนึงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราสามารถแบบพอทำอะไรได้บ้าง
อะฮะ
แต่ว่างานก็มีแบบ work from home ที่บ้านตลอดหรือยังไง
ก็ส่วนใหญ่จะมีทำ report ครับเยอะครับแล้วก็มีอ่านค่อนข้างเยอะแต่ว่าสุดท้ายเรียนก็ยังต้องบินไปอยู่ที่นั่น
จริงๆมันลำบากไหมเพราะด้วยความที่บอกว่าไม่ได้บินไปเรียนเนาะเปลี่ยนแบบ3 เดือนไปทีอย่างเงี้ย
ครับ
เออเราต้องอะไรจัดการ
ลำบากเวลา
การ connect
ยังไงไหมเออ
เดินทางไปแล้วผมใช้เวลาแบบ
ต่าง
2-3 วันแรกกว่าจะแบบเข้าที่เข้าทางอะไรมันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะเวลาเดินทางคือเราเหมือนแบบไปถึงปุ๊บก็3 วันกลับมาก็อีก3 วันกว่าจะฟื้นเป็นปกติอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเหนื่อย
ๆอะฮะ คือเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่บินไปบินมา
ใช่แล้วมันก็ค่อนข้างเปลืองเหมือนกันเพราะมันเดินทางไปเดินทางกลับไปกลับไปกลับก็มีค่าใช้จ่าย
เออ นอกจากยากเรื่องเรียนแล้วก็เรื่อง
<laughs>
นะฮะ
การปรับตัวใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เออแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่วางแผนว่าจะ
ยังไม่ได้มี plan ว่าจะทำอะไรต่อครับเอาให้มันเรียบร้อยก่อน
เรียกว่าที่ผ่านมาเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยที่สุดไหมของเรา ทำหลาย อย่างมาก
นะเอาจนถึงปัจจุบันนี้คิดว่าเป็นช่วงที่หนักที่สุดใช่เพราะมันทำหลายอย่างพร้อมกันเลย
แต่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าไหมคะพอแบบเราให้เวลา
สนุกแหละผมว่ามันคือมันได้ไปรู้จักคนอื่นเยอะมันได้ไปเจออะไรที่มันแตกต่างคือสมมุติเราทำงานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นแสดงหรือจะเป็นออฟฟิศมันก็เป็นแบบหนึ่งซึ่งเราชินแล้วแต่พอเราเปลี่ยน มันก็เหมือนกลับไปเรียนหนังสือใหม่นะฮะมันได้กลับไปตามระบบระเบียบใหม่มัน ก็แปลกดี
ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตสอบถาม
ครับ
สุขภาพตาได้ไหมครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแพ้ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
อ๋อเป็นภูมิแพ้ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็จะเป็นจุดเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นหายหาย
เออเออเออ มันก็จะขึ้นหายไปช่วงนี้เป็นเพราะว่าอากาศด้วยหรือว่ายังไงครับพี่พีช
ใช่ มันก็ขึ้นอย่างนี้มานานแล้วครับแล้วมันไม่ยุบแล้วอ่ะมันก็เป็นแผงๆอย่างนี้แหละ
เออ ก็คือว่าจะกลายเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็
เคยเจาะออกแต่ว่าพอเจาะออกมันก็กลับมาใหม่ก็เลยไม่ต้องทำแล้วมันเจ็บครับ
เออเออ
ใช่
มันต้องใช้เวลานานไหมกว่ามันจะหายไปอย่างนี้พี่พีชในแต่ละครั้ง
ประมาณเดือนหนึ่งมั้งมันจะเป็นสะเก็ดอะเป็นเดือนแล้วพอหายไปปุ๊บผมก็เคยลองทำใช่ไหม2
อ่าฮะ
อาทิตย์ก็กลับมาใหม่ก็เลยแบบช่างมันเถอะ
อืม
ปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติ
ก็คือทำใจไปเลย
ก็คือปล่อยน้องให้อยู่อย่างนี้เลย
ยอม ยอมยอมไปใช่ ครับใช่
เออ
ก็เข้ากับยุคใหม่เนาะเขาฮิตเป็นเกาหลีแบบมี dolly eye
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยุคสมัยไหมแต่ก็ถ้ามันไม่มีได้ก็ดีแหละฮะ